วันนี้มาสวนค่ะ ความรกของสวน มีผู้ช่วยนะคะ ไม่ทราบว่าใคร ไม่ทราบเลยจริงๆ มาช่วยตัดกระถินให้แล้วบ้างแล้ว แต่ตอนนี้เดี๋ยวพาดูมะม่วงก่อนนะคะ นี่ มะม่วงต้นเดิม ที่ลูกใหญ่ๆอ่ะตอนนี้เริ่มออกแล้วจ้า เมื่อกี้เล็งไว้หนึ่งลูกนะ แต่ไม่น่าจะเอาได้ โอ้นนนนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วลำไรอยู่นี่ ใหญ่มากอยู่ ไม่รู้จะทำยังไงเอา ได้ที่หนีบมาข้างบ้านให้ยืม ซึ่ง กับปุ๋ยสำหรับใส่ ซึ่งไม่รู้จะหนีบถึงไม่สั้นติดเดียวเอง เดี๋ยวกันนะ คุณพ่อ อยู่ตรงไหนอะ คุณเต้ยเดินเข้าไปข้างในนะหาไม่เจอเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนดูทางเข้าก็จะมองไม่เห็นนะหลาน พามาวันนี้ นี่เพื่อนบ้านบ้านพี่แดงค่ะ แต่ ทางไปบ้านพี่เขาก็จะเดินไม่ได้อยู่แล้วเหมือนกัน